ค่ะ ผัดเส้นจันทร์กับผักกระเฉดนะคะ กุ้ง สามรสนะคะ เค็ม หวาน แล้วถ้าเผื่อจะให้มันเปรี้ยวก็เติมมะนาวได้นะคะ
จะผัดผักกระเฉดกับเส้นจันทร์นะคะ จะใช้ถั่ว5 สีด้วยค่ะ ใช้กุ้ง แล้วก็พริกกับกระเทียมนะคะ พริกตำค่ะ พริกตำ แล้วก็กระเทียมสับ ไม่ต้องปอกเปลือกหมดนะคะ เขาให้ใช้มันกุ้ง แต่พอดีป้าน้องสั่งจากจันมา เขาส่งตัวเล็กมา มันไม่ค่อยมีมันนะคะ
นะคะ
ด้วยค่ะ มีซีอิ๊วขาวกับน้ำมันหอยนะคะ น้ำปลาเตรียมไว้เฉยๆ ไม่เค็มแล้วค่อยเติมค่ะ
พร้อมนะคะ
มีน้ำซุปด้วยนะคะแห้งดีนะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อย พอ ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะ ร้อนนะคะ ก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวค่ะ หอมก็แบ่งไว้หน่อยนะคะ ลงผัดค่ะ นั่น พอหอมนะคะ เอามันกุ้งลงค่ะ กุ้งตัวเล็กนะคะ มันไม่ค่อยเยอะนะคะ เอาน้ำซุปลงค่ะ อีก เดี๋ยวจะดู ซีอิ๊วขาวกับน้ำมันหอยลงค่ะ ค่ะ อย่าไปคนบ่อย เอาให้มันสุกตลบทีเดียว
เอาเส้นลงค่ะ
เราเส้นจันทร์นะคะ ไม่ได้ใช้เส้นหมี่เขาไม่มีค่ะ น้ำน้อยมันเติมเส้นได้ค่ะ เอาเดี๋ยวผม
เดี๋ยวเอาน้ำมัน
นิดหน่อยค่ะ เติมน้ำเยอะ แห้งไหม เอา5 สีลงไปด้วยนะคะ แล้วชิมค่ะ ดับไฟก่อนนะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ เติมไหม ฝาเขียวหน่อยนะคะ สีเขาจะได้เข้มขึ้น
เส้น
จันกับผักกระเฉดกับกุ้งค่ะ ใส่ถั่ว5 สีด้วยนะคะ สนใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าน้องนะคะ ขอได้รับความขอบคุณจากกันนะคะ
มีป้าน้อง
แต่ป้าน้องชอบทำอะไรแปลกๆเนี่ยค่ะ ป้าน้องว่าเส้นจันทร์มันนุ่มดี ก็ ใช้เส้นจันทร์ค่ะ ไม่ใช้เส้นหมี่นะคะ ผัดผักกระเฉดป้าน้องจะกินผักเยอะหน่อยนะคะ โอ้โหป้าน้องสั่งกุ้งเขาบอกเอาตัวขนาดกลางเอามาตัวจักกะจิ้วหนึ่งสั่งมาจากจันทร์ค่ะ